งอธิษฐานบันดาลให้พบเจอ ปัญญาวิมุตติพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ รู้แจ้งเข้าถึงซึ่งสภาวะแห่งธรรมที่บริสุทธิ์ งดงาม ไร้นาม ไร้ความหมาย รับรู้ได้ผ่านจิตที่น้อมยอมรับฟัง เสียงแห่งธรรม ท่านเป็นใครกัน ผู้ใดส่งธรรมะ ต้องมีเหตุผลที่ให้เราได้ฟังธรรมมันนี้ผู้คนกล่าวขานนามว่า ธีระ ไร้นามด้วยแรงอธิษฐานบันดาลให้พบเจอ ปัญญาวิมุตติพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ รู้แจ้งเข้าถึงซึ่งสภาวะแห่งธรรมที่บริสุทธิ์ งดงาม ไร้นาม ไร้ความหมาย ความสงบที่อยู่ภายในนั้นช่างว่างหัวใจเห็นธรรมนั้นบริสุทธิ์ตา เปรียบปูและงดงามเปรียบดังกระแสน้ำที่ไหลผ่านไปไร้ค่าไร้ความหมาย ปัญญาวิมุตติตื่นรู้ รู้แล้วว่างเปล่ารู้ทุกข์จึงพ้นจากความทุกข์พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ เรามาตื่นรู้เป็นเมืองแห่งการตื่นรู้ รู้แล้วว่างเปล่า รู้แล้วว่างเปล่า ความสงบที่อยู่ภายในนั้นช่างว่างหัวใจเห็นธรรมนั้นบริสุทธิ์ ริปูและงดงามเปรียบดังกระแสน้ำที่ไหลผ่านไปไร้ค่าไร้ความหมาย ปัญญาวิมุตติตื่นรู้ รู้แล้วว่างเปล่ารู้ทุกข์จึงพ้นจากความทุกข์พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ เรามาตื่นรู้เป็นเมืองแห่งการตื่นรู้ รู้แล้วว่างเปล่า
ไร้เงาพี่ออนพี่อัมพรค่ะ ไร้เงาพี่ออนพี่อัมพรค่ะ
ถ้าไม่เรียกไร้เงาไม่ต้องตอบนะต่อไปเนี้ย จะได้รู้
ค่ะ เจ้าค่ะอาจารย์
ไม่ได้เลยมันลืมไง ลืมผมส่งไปว่ามันเก็บไว้ก่อนได้ไหมครับคำ16อันออกจากเอาออกแบ่งให้น้องอะไรคืออะไร ส่งอะไรเอ่ย ส่งรูป ให้น้องวันยายาเทืองยมเจน44คืออะไร คืออะไรปฏิทิน อ๋อผมส่งปฏิทินให้นะครับพระอาจารย์ส่งไปที่ไหนดีบ้านหญิงบุญ
ยังสวดชัดเจนนะคะพระอาจารย์
มันแก้ไม่ได้ทำไงเดีย พระอาจารย์ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็เขาสวด
ก็ไปยังได้อยู่ยังได้อยู่เจ้าค่ะพระอาจารย์ยังชัดอยู่เจ้าค่ะหมายถึงว่าเสียงสวดก็เบาๆอยู่เจ้าค่ะ
เป็นเสียงประกอบละครนะกันเสียงประกอบ
เราต้องเสียงดัง กลบเกลื่อน
ธีม
รัฐคอรัฐ
เป็นธีมเป็นธีม อืม
สวัสดีทุกท่านค่ะ เลื่อนฟีดมาเจอ TikTok นะคะ อย่าเลื่อนผ่านไปไหนนะคะ ท่านมาถูกช่องแล้วค่ะ กดแชร์ไปก่อนนะคะ กดแชร์เคาะจอไปก่อนนะคะทุกท่าน ช่องธีร พระไร้นามนะคะ เราได้มาเจอกันทุกวันเลย ท่านเลื่อนมาถูกแล้วนะคะ
แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้เลย แก้ไม่ได้กระจกก็รูเต็มไปหมด <laughs> ปิดก็ช่วยไม่ได้มีแต่รู
แต่ว่า รถคนก็ต้องมาวัน
อาจารย์ทอยทดสอบเสียงสิ อาจารย์ทอยทดสอบเสียง
พระอาจารย์
ครับ ชัดเจนไหมครับผม
โอเค
เป็นค่ะ
พี่วงเหลือพี่สงกรานต์ กับพี่นามนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ยังไม่เห็นค่ะ
นี่เวลาพระอาจารย์เร็วขึ้นนะ6 โมงเราเริ่มได้เลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่แล้วถูกต้องเลยพระอาจารย์ลืมแล้วเนี่ย เตือนหน่อย
5 นาที
น้ำพี่สงกรานต์เนาะพี่สงกรานต์กับพี่นามเดี๋ยวเราดึงใครขึ้นมาก่อนไหม
ก็แจ้งพวกเราว่า ตอนนี้มีปรับแผนยิบย่อยยิบย่อยเยอะมากเลยมีคนขอแทรกขอแทรกขอให้ไปแวะบ้านแวะอะไร เพราะงั้นแผนพระอาจารย์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นิดๆหน่อยๆเปลี่ยนเรื่อยนะปรับคนนี้ก็อยากให้ไปไป เรียกว่า ไม่ไปก็เดี๋ยว ไม่ได้ต้องไปมาทุกที่ ที่เขาขอร้องมานะ ก็เพราะงั้นมีการปรับแผนอยู่เรื่อยๆแล้วกัน แทรกนู่นแทรกนี่จนสุดท้ายพระอาจารย์มีเวลาพักปีใหม่ไหมเนี่ย แล้วพระอาจารย์ต้องไปทำฟันอีก นะจะได้ทำหรือเปล่าเนาะนะ แล้วก็ที่แรกว่าจะพาหมู่พระไป ที่บ้านลับแลปรากฏว่าไม่พร้อม เจ้าของสถานที่บอกไม่พร้อมจึงต้องปรับแผนอีกทีหนึ่งก็หมู่พระไปบ้านพระประจักษ์แทน ก็มีแค่วาสลีกับพระจักรินที่ไปบ้านลับแลแค่คืนหนึ่ง ในวันที่25คืนหนึ่งพระอาจารย์จะเดินทางไปที่นั่นวันที่25คืนหนึ่ง วันที่24ถึงวันที่25นอนคืนหนึ่งที่เขาใหญ่นั่นเองมีโยมมาแทรกนั่นเอง โอเคคุยต่อเหลืออีก10 นาที
ค่ะทุกท่านช่วงนี้นะคะ พระอาจารย์ออกธรรม
ธรรมยาตรา
จาริกธรรมนะคะ ธรรมยาตราที่ 7-11 ธันวานะคะ วัดป่าวิเวกวนาราม บ้านป่างหมู่ 5 นะคะตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ ทุกท่าน สามารถ เข้าไป รับนะคะไป ฟังการแสดงธรรมของท่านได้นะคะ แล้วก็มีการใส่บาตรด้วยนะคะ ทุกท่าน เข้ากราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นามกันและคณะสงฆ์นะคะ รวม 20 ถึง 26 รูปถึง 30 รูปกันเลยนะคะ ทุกท่าน เห็นภาพแล้วงดงามมากเลยค่ะอาจารย์ มีในวิดีโอมีพ่อขาวแม่ขาวอ่ะแม่ขาวร้องไห้งากๆ ใช้ผ้าสบายนี่แบบซับน้ำตากันเลยอะค่ะ โอ้สาธุกันเลยค่ะ
อืม ร้องแล้วร้องอีกร้องอยู่นั่น
แสดงคุณ ง่ายทุกวันเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์ ต้องเตรียมผ้าเช็ดหน้าไปเช็ดด้วย นะคะ
พี่สงกรานต์มาหรือยังจ๊ะพี่สงกรานต์
สงกรานต์มายัง
มาแล้ว
เรื่องสงกรานต์ครับ
กราบนมัสการ
เจน
อาจารย์สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน
ชัด ชัดเจน โอ้อาจารย์เป็นริ้วสวยจังเลยเนี่ย อาจจะมีเสียงประกอบนิดนึง <laughs> พวกเรา แต่ละวันก็รื่นเริงในธรรม ผู้ที่จับหลักธรรมไม่ได้เยอะมาก ผู้ที่จับหลักธรรมได้มีน้อย ผู้ที่จับหลักธรรมได้ก็คือผู้ที่ปรารถนานั่นเอง พวกเรา ถ้าปรารถนา พวกเราก็จะ จับหลักธรรมได้เช่นกัน ส่วนมากก็ ไม่ได้ปรารถนา จึงจับหลักธรรมกันไม่ได้ เรียกว่า ถูกสอนมา <laughs> แบบไม่สมบูรณ์นั่นเอง องค์ความรู้ไม่สมบูรณ์ ช่วงนี้ก็มีการปรับหลายอย่าง อ้าว ได้เวลาแล้วนี่ พร้อมแล้วพิธีกรเริ่มเลย
พร้อมจ้ะ ขอนอบน้อมในสัจธาตุธรรมธาตุอันบรูป แล้วก็กราบสวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมญาติธรรมทุกๆดวงจิตทั้งในห้องและนอกห้องนะคะ ขอต้อนรับทุกๆดวงจิตต้อนรับทุกท่านในช่อง TikTok ช่องธีร พระไร้นาม ทุกวันนะคะ เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาอย่าได้ลังเลสงสัยนะคะ เลื่อนฟีดมา TikTok ช่องนี้โชคดีของท่านแล้วนะคะ พระอาจารย์ธีร พระไร้นามจะมาตีแผ่แก่นธรรมที่ปิดที่คว่ำนะคะ ให้หงายมาเติมองค์ความรู้องค์ปัญญาแด่ทุกๆท่านนะคะ พร้อมกับคณะศิษย์ปัญญาวิมุตติทั้งพระสงฆ์และฆราวาสที่จะมาเป็นประจักษ์พยานว่าการฟังธรรมเป็นเหตุให้บรรลุธรรมมาค่ะมาพิสูจน์กันนะคะ ก่อนจะได้พบกับ ประจักษ์พยานทุกท่านนะคะ กดแชร์ขอจอเม้นให้กำลังใจพี่ๆกันนะคะ หรือท่านใดมีข้อคำถามสามารถพิมพ์ถามมาได้นะคะ โอเค เริ่มประจักษ์พยานท่านแรกนะคะ เป็นพระสงฆ์นะคะ พระอาจารย์พลอย พร้อมไหมเจ้าคะกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
สาธุสาธุ <coughs> ขอน้อมกราบพระรัตนตรัยสิ่งมีค่าอันสูงสุด น้อมกราบพระอาจารย์ด้วยเสียงก้าวอย่างสูงสุด แล้วก็ขอโอกาส